สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารยานยนต์รีวิวรถรุ่นใหม่และเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวล่าสุด วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า Neta V EV รถ crossover พลังงานไฟฟ้าที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหาความคุ้มค่า สมรรถนะและดีไซน์ที่ทันสมัย Neta V EV รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้แพลตฟอร์มที่ได้รับการปรับปรุงต่อยอดจากรุ่นก่อน โดยมีการปรับโฉมภายนอกให้ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าทรงปิดเรียบตามสไตล์รถไฟฟ้า ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางต่อเนื่องกับเส้นสายด้านข้างของตัวรถ เสริมความโดดเด่นด้วยเส้นคาดสีเงินที่ลากเชื่อมไฟหน้าและไฟท้ายให้ดูเป็นหนึ่งเดียวกัน หลังคา two-tone และสปอยเลอร์ท้ายเพิ่มมิติความล้ำสมัยให้กับรถคันนี้ มิติของตัวถังยาวประมาณ สี่พันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำให้การใช้งานในเมืองคล่องตัวและจอดง่าย ส่วนภายในห้องโดยสารก็ถูกออกแบบให้เรียบหรูและใช้งานสะดวก แผงคอนโซลหน้าแบบมินิมอลตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วตรงกลางที่รองรับระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง เบาะคนขับปรับไฟฟ้าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาดใหญ่ถึง สามร้อยสามสิบห้า ลิตร การจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์ภายในเน้นความโปร่งโล่งและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังทำให้การเดินทางสะดวกสบายทุกที่นั่ง ในส่วนขุมพลังมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง สามจุดเก้า วินาทีความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ สามสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จไฟจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีและชาร์จไฟบ้าน เอ ซี แบบธรรมดาประมาณ แปด ชั่วโมงจนเต็มระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบตรวจสอบแรงดันลมยางถุงลมนิรภัยรอบคัน หก ตำแหน่งและกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่เพิ่มความมั่นใจทุกการจอดสำหรับระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น torsion beam ให้ความนุ่มนวลในเมืองและมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง การบังคับเลี้ยวด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำและตอบสนองฉับไว เมื่อทดลองขับ Neta V EV สิ่งที่สัมผัสได้คือการเร่งที่ทันใจในความเร็วต่ำ ความเงียบและความเรียบของห้องโดยสารทำให้การเดินทางผ่อนคลาย ส่วนช่วงล่างแม้ไม่ได้สปอร์ตมากนักแต่ก็ซับแรงสะเทือนได้ดีบนถนนครุขระ การเก็บเสียงจัดว่าอยู่ในระดับน่าพอใจสำหรับรถในระดับราคานี้ ด้านความคุ้มค่า Neta V EV ถือว่าโดดเด่นด้วยราคาจำหน่ายที่เข้าถึงง่าย พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานที่จัดเต็มเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกัน การออกแบบที่ทันสมัยและระยะทางขับขี่ที่ครอบคลุมการใช้งานประจำวัน จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าไว้ใช้งานโดยเฉพาะคนเมือง สำหรับใครที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาย่อมเยา ดีไซน์ไม่ตกเทรนด์และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี Neta V EV สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นคำตอบที่ลงตัวทั้งความประหยัดและความสะดวกในการใช้งาน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง DK AutoGarage ของเราเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆอัปเดตข่าวสารวงการยานยนต์ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ